สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ 21 กรกฎาคม 2565 นะครับ มีรายงานข่าวว่าองค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติของสหรัฐหรือว่า NASA ได้มีการเปิดเผยภาพถ่ายจากกล้องด้านหน้าตำแหน่งด้านซ้ายของหุ่นยนต์สำรวจ Perseverance แสดงให้เห็นวัตถุรูปร่างแปลกคล้ายก้อนเชือกสีอ่อนวางอยู่บนพื้นผิวดาวอังคารโดยเป็นภาพที่ถ่ายระหว่างการสำรวจแอ่งหลุมเจเซโรเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม 2565 ด้านโฆษกประจำห้องปฏิบัติการแรงขับเคลื่อนไอพ่นหรือว่า JPL ของ NASA ในเมืองพาซาดีนารัฐแคลิฟอร์เนียเปิดเผยว่าจากการตรวจสอบพบว่าวัตถุนี้อาจเป็นสายเชือกร่มของ Perseverance ที่ถูกทิ้งไว้จากการ ขั้นตอนการลดระดับก่อนลงจอดหรือช่วงของการลงจอดบนพื้นผิวดาวอังคารโดยเป็นชิ้นส่วนของอุปกรณ์ที่ทำให้หุ่นสำรวจร่อนลงบนพื้นผิวดาวอังคารอย่างปลอดภัยทางด้านโฆษกยังระบุนะครับว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย Perseverance ไม่เคยเดินทางมายังจุดนี้ที่อยู่ใกล้กับบริเวณแอ่งหลุมเจโซโรมาก่อนทำให้เชื่อว่าวัตถุนี้อาจถูกกระแสลมพัดพามาและเมื่อกลับไปดูอีกครั้งใน 4 วันถัดมาปรากฏว่าวัตถุนี้ได้หายไปแล้วขณะที่ผู้เชี่ยวชาญของ NASA เตรียมตรวจสอบและเปิดเผยรายละเอียดอีกครั้งในสัปดาห์นี้ว่าวัตถุที่เห็นนั้นคืออะไรกันแน่ อย่างไรก็ตามตามรายงานระบุว่านี่ไม่ได้เป็นครั้งแรกที่ Perseverance มาพบชิ้นส่วนที่หลงเหลือจากการลงจอดบนดาวอังคารโดยก่อนหน้านี้กล้องจับภาพพบวัตถุเป็นชิ้นส่วนฟลอยด์มีเงาเมื่อช่วงกลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาโดยเชื่อว่าเป็นชิ้นส่วนของผ้าห่มฟลอยด์รักษาอุณหภูมิที่อาจหล่นกระจายระหว่างการลงจอดเช่นเดียวกันนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องการไปสำรวจดาวอังคารของทางด้านฟากฝั่งนาซานะครับโดยการส่งหุ่นยนต์สำรวจ Perseverance เนี่ยไปสำรวจเนี่ยนะครับพื้นผิวของดาวอังคารแล้วก็เก็บตัวอย่างต่างๆออกมาก็พบว่าการสำรวจนั้นเนี่ยไปพบวัตถุบางอย่างที่มีลักษณะคล้ายกับก้อนเชือกซึ่งทางโฆษกของ นาซาเองก็พยายามที่จะอธิบายเนี่ยนะครับว่าขั้นตอนกระบวนการการลงจอดของตัวหุ่นสำรวจนี้เนี่ยมันอาจจะมีการ ร่วงหล่นเนี่ยนะครับของ วัตถุบางอย่างนะครับลักษณะที่คล้ายๆกับเชือกร่มเนี่ยนะฮะมันหล่นลงมาแล้วก็ถูกลมนั้นเนี่ยพัดปลิวมาไว้ในบริเวณดังกล่าวแม้ว่าตัวหุ่นสำรวจนั้นยังไม่ได้เดินทางมาพื้นที่แห่งนี้ก็ตามแต่ว่า หลังจากที่เจอผ่านไป4วันกลับมาดูอีกครั้งมันไม่มีแล้วนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นเนี่ยนำมาฝากคุณผู้ชมอยู่เป็นประจำก็คือเรื่องราวที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องการสำรวจอวกาศเรื่องของวัตถุที่อยู่นอกโลกเรื่องของมนุษย์ต่างดาวถ้าคุณผู้ชมชอบเรื่องราวเหล่านี้ก็ฝากกด Subscribe กดติดตามช่อง THA Internews เอาไว้เราจะมีเรื่องราวเหล่านี้มาให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามกันบ่อยครั้งครับ